สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องที่เราจะศึกษาวันนี้ก็คือ วัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาไทยแล้วก็วัฒนธรรมสากลนะครับเราไปศึกษากันเลยนะครับ วัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาไทยแล้วก็วัฒนธรรมสากลนะครับนักเรียนเรามีหัวข้อที่จะศึกษาดังต่อไปนี้นะครับนักเรียนก็คือมีหัวข้อวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทยนะครับแล้วก็การอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมสากลแล้วก็อิทธิพลที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต แนวทางการดำเนิน แนวทางการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่เหมาะสมนะครับนักเรียน ต่อไปก็คือความหมายของวัฒนธรรมไทยนะครับตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับให้ความหมายว่าวัฒนธรรมว่า วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้กับหมู่คณะเช่นวัฒนธรรมไทยนะครับวัฒนธรรมในการแต่งกายวิถีชีวิตของหมู่คณะเช่นวัฒนธรรมพื้นบ้านวัฒนธรรมชาวเขานะครับแต่ด้วยความหมายทั่วไปนะครับนักเรียนคำว่าวัฒนธรรมวัฒนะก็คือความเจริญใช่ไหมธรรมะหรือธรรมะเนี่ยก็คือการดำรงไว้ดังนั้นก็คือความดีงามนะครับที่ควรจะดำรงไว้นะครับอันนี้ก็คือความหมายโดยทั่วไปนะครับดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับได้ให้ความหมายว่า ความเจริญงอกงามที่เป็นผลจากระบบความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ สังคมนะครับกับธรรมชาติก็คือด้านจิตใจนะครับแล้วก็ด้านสังคมนะ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ยึดถือปฏิบัติกันมานะครับดังนั้นวัฒนธรรมประจำชาตินะครับแต่ละชาตินะครับเขาก็มีวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะชาติไทยเรานะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับอย่างเช่นเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับแล้วก็มีอาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับก็มีพระพุทธศาสนานะครับศาสนาประจำชาติสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาเลยนะครับแล้วก็วันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และกับพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็เราก็พุทธปฏิบัติมาอย่างไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็มีวิธีการดำเนินชีวิตและก็บุคลิกภาพที่อ่อนช้อยนะครับ สังคมไทยเรานะครับนะต่อไปก็คือภาษานะครับเราก็มีภาษาเป็น ของไทยเรานะครับคือภาษาไทยแล้วก็มีอาหารไทยนะครับที่เรา ได้ ยึดถือปฏิบัติกันมาแล้วก็ชาวโลกเขาก็รู้จักโดยเฉพาะต้ม ยำกุ้งนะครับแล้วก็มีสมุนไพรอีกเยอะนะครับต่อไปก็จะให้ความหมายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับในลักษณะวัฒนธรรมประจำชาตินะครับนักเรียนอย่างเช่น มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสก็หมายความว่าเราเป็นคนไทยนะครับเราเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่อครูบาอาจารย์เราก็สมควรมีนะครับเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่น่ารักมากต่อไปก็พุทธศาสนานะครับพุทธศาสนาเป็นวัฒนธรรมที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้มีเมตตากรุณานะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์นะครับเป็นสถาบันที่สูงส่งของไทยนะครับถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะครับช่วยหลอมจิตใจคนไทยเราให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะหรือว่าเทศกาลต่างๆนะครับทำให้เกิดความรักสามัคคีกันเกิดขึ้นนะครับคนในชาติแล้วก็ภาษาไทยนะครับเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงว่านี่เป็นคนไทยนะครับพูดภาษาไทยนะครับแล้วก็อาหารนะครับที่ต่างชาติเขารู้จักอย่างเช่นต้มยำกุ้งแล้วก็สมุนไพรต่างๆนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับต่อไปก็คือความหมายและวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญานะครับนักเรียนดังนั้นวัฒนธรรมคือสิ่งต่างๆที่คนไทยเราสร้างขึ้นมานะครับผ่านกระบวนการขัดเกลานะครับขัดเกลาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับวันนี้ก็มาภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาก็คือความรู้ความสามารถทักษะต่างๆที่คนไทยสั่งสมมานะครับประสบการณ์หรือแปลตามแบบง่ายๆนะครับคำว่าภูมินะคือหมายถึงแผ่นดินใช่ไหมครับ ปัญญาก็คือความรอบรู้อย่างนั้นความรอบรู้ ที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยมาช้านานนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ วัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ ก็แต่ละภาคครับจะมีประเพณีนะครับมีวัฒนธรรมอย่างเช่นวัฒนธรรมล้านนาหรือว่าทางภาคเหนือนะครับก็มีสิ่งที่สวยงามเหมือนกันต่อไปก็วัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับก็มีวัฒนธรรมอย่างเช่นการทำบุญบั้งไฟนะครับนะในฤดูกาลอย่างเช่นเดือน 6 นี้นะครับในฤดูกาลที่จะ ทำเกษตรกรรมนะครับถ้าดินลมฟ้าอากาศไม่มาตามฤดูกาลก็จะมีการจุดบั้งไฟนะครับนะต่อไปก็เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำเกษตรกรรมหรือในการประกอบอาชีพทางภาคอีสานนะครับอย่างเช่นใส่ดักปลาหรือว่ากระติบใส่ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็กระด้งนะครับมาดูทางภาคกลางครับทางภาคกลางก็มีการแข่งเรือใช่ไหมครับการแข่งเรือก็คืออยู่ในช่วงฤดูกาลที่น้ำหลากนะครับหลังจาก น้ำหลากแล้วอย่างเช่นวันที่เขาเดือนที่เขาแข่งเรือนะครับอย่างเช่นเดือนของการ ออกพรรษาใช่ไหมครับหรือประมาณเดือน 11 อย่างนี้ใช่ไหมครับจนถึงเดือน 12 อย่างนี้ก็ในช่วงของการทอดกฐินนะครับในการทำบุญก็มีการแข่งเรือนะครับมีการแข่งเรือก็แต่ละหมู่บ้านก็ไปแข่งกันอีกประเพณีหนึ่งครับคือประเพณีทางภาคใต้ก็คือหนังตะลุงนะครับเป็นประเพณีที่เอาความรู้หรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาสื่อให้สังคมได้รู้ว่าครับแต่ละเรื่องที่เขามานำเสนอก็เป็นสิ่งที่ควรค่าการสืบทอดนะครับ วันนี้เรามาดูว่าวัฒนธรรมเรามีแล้วนะครับว่าการจะอนุรักษ์และก็จะส่งเสริมยังไงนะครับมีการเผยแผ่หรือว่าเผยแพร่ยังไงนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับภูมิปัญญาไทยอย่างเช่น มวยนะครับนะตอนนี้ก็ไปกันทั่วโลกแล้วนะครับเขารู้จักเกี่ยวกับมวยไทยนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้คน รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดต่อไปนะครับอย่างเช่น การทำร่มนะครับทางภาคเหนือที่อำเภอบ่อสร้างก็สวยงามนะครับ ต่อไปก็คือความหมายนะครับความหมายของวัฒนธรรมอีกก็คือวัฒนธรรมสากลนะครับที่ มีความสำคัญในยุคปัจจุบันมากนะครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับคอมพิวเตอร์การแต่งกายระบบเศรษฐกิจทุนนิยมใช่ไหมครับแล้วก็การปกครองระบบประชาธิปไตยแนวคิดเรื่อง สิทธิมนุษยชนนะครับนี่ก็เป็นวัฒนธรรมสากลนะครับที่ทั่วโลกเขายอมรับกันวันนี้แนวทางเลือกรับวัฒนธรรมสากลนักเรียนนะเราก็ สมควรที่เราจะเลือกเอาสิ่งที่ดีๆนะครับมาสู่ตัวเรามาสู่ประเทศเรานะครับให้เจริญงอกงามอย่างเช่นแนวทางแนวการเลือกรับวัฒนธรรมสากลอย่างเหมาะสมเลือกรับวัฒนธรรมที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างเช่นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือความสำคัญของวัฒนธรรมสากลนะครับมีความสำคัญยังไงอย่างเช่น มีความสำคัญอย่างการสื่อสารนะการสื่อสารหรือว่าข้อมูลต่างๆก็ใช้ภาษาอังกฤษเราก็ต้องเน้นต้องรับรู้นะครับต้องเรียนรู้นะครับต่อไปคือประเทศไทยเราพัฒนาไปสู่การเป็นสากลใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องการพัฒนาต่างๆการแต่งกายภาษาเราก็ต้องรู้อีกนะครับ ต่อไปก็คือวัฒนธรรมไทยนะครับนะดังนั้นวัฒนธรรมไทยจึงหมายถึงลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงามนะครับเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนะครับอย่างเช่น การละเล่นต่างๆนะครับประเพณีต่างๆก็สืบทอดกันมาจาก รุ่นสู่รุ่นนะครับ วัฒนธรรมไทยก็แบ่งออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆแล้วครับนักเรียนอันนี้สำคัญมากนะครับนักเรียนต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับอย่างเช่นข้อที่1ก็คือคติธรรมครับคติธรรมในที่นี้ก็คือหมายความว่าก็เอาคติคำสอนต่างๆนะครับของบรรพบุรุษหรือว่าของศาสนาของแต่ละศาสนานะครับก็ใช้สืบทอดสอนกันมาแล้วก็ปรับปฏิบัติตามแนวทางนี้นะครับต่อไปก็วัตถุธรรมครับวัตถุธรรมก็คือสิ่งวัตถุที่เราเคารพบูชานะครับอย่างเช่นเจดีย์ปราสาทอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นวัตถุธรรมนะครับ ต่อไปก็เนติธรรมครับกฎระเบียบต่างๆนะครับ ที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันอย่างเช่นจารีตประเพณีนะครับก็จัดเข้าอยู่ในเนติธรรมนะครับ ต่อไปก็คือสหธรรมก็คือธรรมที่เราต้องอยู่ร่วมกันนะครับคำว่าสหคือการอยู่ร่วมกันนะครับดังนั้นอย่างเช่นการกราบไหว้กันกราบไหว้การไหว้อย่างนี้นะครับการทำความเคารพหรืออะไรก็ตามที่เราทำอยู่ในคนหมู่มากก็ถือว่าจัดว่าเป็นสหธรรมนะครับนักเรียน ต่อไปก็คือประโยชน์ของการดำรงชีวิตนะครับในการปฏิบัติตามวัฒนธรรมนะครับ มีอะไรมั่งก็ทำให้เรามีชีวิตที่เจริญงอกงามนะครับทั้งอาการงานอนาคตก้าวหน้านะครับแล้วก็มีหน้าที่ทำหน้าที่หล่อหลอมบุคลิกภาพนะครับให้กับสมาชิกของสังคม แล้วก็ช่วยสร้างเสริมความเป็นปึกแผ่นคนในชาตินะครับเป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่า ต่อสังคมนะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของวัฒนธรรมแล้วก็ ภูมิปัญญานะครับ วันนี้ภูมิปัญญาครับคำว่าภูมิปัญญาหมายถึงความรู้อันเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ เป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์และก็ความฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นนะครับจนกระทั่งกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุและเป็นสิ่งของ จิตใจอันมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ตามคำศัพท์เลยนะครับคำว่าภูมิปัญญาเนี่ยหมายถึงภูมิคือแผ่นดินใช่ไหมฮะปัญญาก็คือความรอบรู้นะครับอย่างนั้นก็คือความรู้ที่คู่กับแผ่นดินของเรานะครับดังนั้นบรรพบุรุษที่เขามีความรู้เขาก็ สอนสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยนะครับ วันนี้วัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับนักเรียนก็จำแนกตามภาคต่างๆนะครับก็มีความ แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่น ทางภาคเหนือก็มามีการแสดงจะไม่คลองตีกลองสะบัดชัยในทางภาคกลางก็มีการเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับมีเพลงประกอบด้วยแล้วก็ทางภาคใต้ก็มีการรำโนราใช่ไหมครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีการ ทำบุญบั้งไฟแล้วก็แห่บั้งไฟนะครับที่ดังมากอย่างเช่นจังหวัดยโสธรเนี่ยนะครับ ต่อไปอย่างเช่นนะภาคเหนือก็มีการ ตีกลองสะบัดชัยนะครับก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากทางภาคกลางก็มีการละเล่นนะครับอย่างเช่นเล่นลำ กำเขียวเต้นมีการ ละเล่นต่างๆนะครับอย่างเช่นการเต้นกำรำเขียวเนี่ยนะครับก็คือทางภาคกลางเขานะครับทางภาคใต้ก็มีการรำโนรานะครับก็สวยงามนะครับเดี๋ยวทางภาคอีสานก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือความสำคัญของวัฒนธรรมสากลนะครับที่ หลายๆคนต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัตินะครับก็คือเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันนะครับของ ประเทศต่างๆในโลกนะครับอย่างเช่นภาษาเนี่ยเราจะสืบสานยังไงเราจะสื่อสารยังไงจะได้รู้จะได้เข้าใจนะครับคนต่างประเทศหรือเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเราก็จะสื่อสารกันง่ายหรือว่าเวลาเรารับข่าวสารมาเราก็ต้องมาแปลใช่ไหมครับคนที่รู้ภาษาอังกฤษก็จะรับรู้ข่าวสารก่อนคนอื่นนะครับประเทศไทยเราก็พัฒนาไปสู่สากลนะครับ วันนี้วัฒนธรรมสากลที่เห็นชัดเจนอย่างเช่นการแต่งกายนะครับผูกใส่สูทผูกไทอย่างนี้นะครับเพราะว่า ทาง ตะวันตกก็เป็นเมืองประเทศที่หนาวนะครับส่วนมากเขาก็แต่งกายที่หนานะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆครับในการสื่อสารต่างๆเราก็ต้องรู้นะครับต้องเรียนรู้ด้วยเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมสากลเข้ามาแล้วนะครับต่อไปก็คือเป็นวัฒนธรรมที่คนส่วนใหญ่ยอมรับและก็ปฏิบัติตามกันทั่วโลกนะครับอย่างเช่นการสื่อสารนะครับภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะครับ ใส่สูทผูกไทนะครับแต่งกายที่เหมาะสมกับประเทศเมืองหนาวนะครับ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็คือมีการแต่งกายที่เป็นแฟชั่นนะครับนะอันนี้ก็ประเทศไทยเราก็ต้องเลือกรับในสิ่งที่เหมาะสมกับ เรานะครับและแนวทางเลือกรับวัฒนธรรมสากลอย่างเหมาะสมนะครับเลือกรับวัฒนธรรมที่จำเป็นนะครับต่อการดำเนินชีวิตอย่างเช่นภาษาอังกฤษสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราสมควรที่จะรับมาแล้วก็ปรับปรุงแต่งให้เหมาะสมกับ ประเทศของเรานะครับต่อไปก็คือการร่วมมือค้นคว้าเผยแผ่นะครับเผยแพร่นะครับประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาไทยนะครับอย่างเช่นเผยแพร่ความรู้เรื่อง ภูมิปัญญาแล้วก็ค้นคว้าภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็พิจารณาเอาข้อที่ดีนะครับมาดำเนินชีวิตนะครับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้มันเจริญขึ้นทันกับเหตุการณ์แล้วก็ทันกับสมัยนะครับอย่างเช่นทางยุโรปเขาโดยเฉพาะเรื่องประชาธิปไตยเรื่อง เศรษฐกิจต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือความสำคัญของภูมิปัญญาไทยนะครับมีอะไรมั่งก็สร้างความภูมิใจแก่คนไทยใช่ไหมครับโดยเฉพาะเรามียาสมุนไพรต่างๆนะครับที่เราภาคภูมิใจนะครับอย่างเช่นยาที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับโควิดเราก็ใช้ยาของไทยเรานะครับเพื่อพัฒนาไปสู่สากลนะครับอย่างเช่นฟ้าทลายโจรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรของภูมิปัญญาไทยเรานะครับแล้วก็ สร้างความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินะครับเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่มีค่าของสังคมไทยนะครับสร้างภาพแห่งความมีอารยธรรมให้แก่ชาตินะครับก็หมายถึงว่าชาติเราไม่ล้าหลังนะครับนะสามารถพัฒนาเท่าเทียมกับชาติอื่นๆของเขานะครับนั้นก็สมควรนะครับการยกย่องต่อไปการอนุรักษ์วัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญานะครับกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน้าที่หลักเลยนะครับที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมและก็นำเอาวัฒนธรรมดีๆของประเทศเราไปเผยแผ่ให้ ชาวโลกได้ รับรู้นะครับไม่ว่าระดับชาตินะครับหรือว่าระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับบุคคลนะครับเราก็ต้องส่งเสริมนะต่อไปก็คือนักเรียนครับตั้งแต่ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับครูก็ขอสรุปเลยนะครับวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาไทยและก็วัฒนธรรมสากลนะครับมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อีกมากนะครับนักเรียนอย่างเช่นวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นมวยไทยนะครับแล้วก็อาหารไทยนะครับแล้วก็ วัฒนธรรมอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับไทยเรานะครับต่อไปก็คืออย่างเช่น วัฒนธรรมภูมิปัญญาอย่างเช่นการลอยกระทงมั่งอะไรมั่งเราก็ สรุปไว้เลยนะครับนักเรียนก็ไปอ่านทบทวนนะครับในหนังสือสังคมระดับชั้นม.3 นะครับนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะครับดังนั้นในชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับชั่วโมงต่อไปก็พบกันใหม่นะครับนักเรียนสวัสดีครับ